อ เออ เอาขาขึ้น
เออ เอาก้ม ก้ม ก้มนะ
ก้มลงหน่อย
ก้มลงเร็วๆ ไม่ใช่
เรียกตัวเองสิ
เอาเร็วๆ ใส่เร็วๆ ใส่กางเกง
ทำไม ทำไมเร็วๆ ทำไมเร็ว จะถ่ายวิดีโอลงในโทรศัพท์ให้ดูเร็วๆ ให้คนอื่นดู เออ เอา นั่งก็ได้ เอาใส่ ใส่ให้ถูกข้าง เปลี่ยนข้าง มีลายการ์ตูนอยู่ตรงไหน ดูลายการ์ตูนด้วย การ์ตูนอยู่ข้างหน้า เอาใส่ข้างหน้าลูก มันไม่ถูก เปลี่ยน
มันไม่ถูกข้าง
กลับข้างหนึ่งข้างหนึ่ง แล้วก็หมุนไปอย่างนี้ หมุน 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 เออ หมุนไม่ถูกข้าง อย่าใส่ขาเดียวกัน ใส่คนละขา เอ้า อันนี้ไม่ใช่
เอาออกก่อน เอาออกใหม่ลูก
เอาออกใหม่เร็วๆ อีกขาหนึ่ง
เห็นยังไง เอาบอก เอาคันบอกที่เราคัน
เอาขาเดียวใส่
ลูกการ์ตูนด้วยนะ
อันนี้ อันนี้ เออ เอาเนี่ยใส่ เออ ใส่คนละ
ใส่ลูกใส่
อันนี้ เอาใส่แล้ว
เร็วๆ วิธีใส่กางเกงให้ถูกต้องนะครับผม
เออ เออ เออ
อีหยังวะ
ไม่เห็นหยัง ไม่หยังพง ฮะ ที่ยาย่ำ
เออ เก่งแล้วลูก เก่งแล้ว ไอ้ตวงอย่าไปหาขี้ของหลาน
มันหักเลยน่ะ
เจ้าของเบิ่งน้ำหนักเบิ่ง
หักไปไปแล้วเนี่ย